สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างได้มาร่วมงานของ Beauty Max Store นะฮะ
ยินดีมากเลยโห คนที่นี่ต้อนรับอบอุ่นมาก
ครับ
คนเยอะมากเลยเดินไปทางนู้นจริงๆต้องเดินให้สุดแต่ว่าเดินไม่สุดขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ เออเออ
ก็มาเข้ามาใกล้ๆก็ได้ ขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ครับ
โอ้ยแต่มันแน่นมากเลยอ่ะ
เออ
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 นี่ มีทั้งป้ายไฟป้ายอะไรนะฮะเต็มไปหมดเลย
ใช่
ครับ
ต้อนรับคุณนะฮะเอามาถึงงานเปิดของ
ถูกต้องมาก
Beauty Max Store แล้วถามมาก่อนมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้างฮะ
ครับ โห ก็เอาง่ายๆเลยนะฮะดูแลตัวเองไงบ้างครับพี่เอกกี้
อ้าวหมากก็ถามหมากไม่ใช่ถามพี่
เออ
ง่ายๆเลยก็เอ่อกินอาหารที่มีประโยชน์
เออ
อ่า
นะพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็มีตัวช่วยอะไรหลาย
ฮะ ฮะ
ๆ อย่าง แล้วก็เอามาศึกษาวิธีการดูแลตัวเองดูอ่า
เยี่ยมถึงได้ดูดีฟิตเปรี้ยงขนาดนี้
อ่า ขอบคุณมาก
อันนี้ชุดมันเล็กหรือว่าตัวคุณมันใหญ่คะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่แล้วอึดอัดอยากถอดเหมือนกันครับ
เธอเพิ่มเติมเดี๋ยวโอนเงินให้ วันนี้รู้สึกไงบ้างที่แบบเออได้มาเดินแฟชั่น แล้วก็พบปะพี่น้องชาวอยุธยา
ครับผมก็ตื่นเต้นมากนะตอนเดินมาเข้ามาก็แบบโอ้โหคนเยอะมากนะครับ ขอบคุณมากที่เอ่อได้มาเป็นเกียรตินะในวันนี้นะครับผมก็ขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับ
ผมขอให้ลูกค้าเยอะๆนะ
อ่า
จริง
ครับอ่า
จริงๆเราอยากอยู่กับหมากนานๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแป๊บเดียวเนี่ยเหมือนหมากทำงานไม่ค่อยคุ้ม
ชวนคุยเรื่อย
อยากจะชวนคุยเรื่อยๆ เพราะว่าอยากให้หมากรู้สึกภูมิใจ
คุณเดินคุณ คุณเดินครบสิบเก้าหรือยังฮะมางานของเรา
เออ นี่เดี๋ยวนี้รับงานคิดเป็นก้าวนะ
อ่า
ก้าวละสาม
ๆเฮ้ยมามา
สองหมื่นห้า
มาเต็มที่นะเต็มที่
ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นห้า
ว้าย วันนี้มาเดินแบบอย่างเดียว
ครับผมเสียดายเสียดายน่าจะเอาเพลงมาร้องนะ
ไม่มีร้องเพลง เออเสียดายด้วย เออพี่เอา backing track มาที่เพลงประจำที่เธอร้องอะ
จริงว่าร้องด้วยกันปะ
เพลงประจำที่เธอร้อง
ร้องด้วยกันปะล่ะ
เออเอาฝากถึง Beauty Max Store หน่อยให้หลายๆคนได้เข้าไปช้อปปิ้งกัน
อ่า ฮะ
ครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีของชาวอยุธยานะครับที่ได้มีช็อปดีๆแบบนี้มาเปิดที่นี่นะครับก็เอ่อมาช้อปปิ้งมาเลือกซื้อสินค้าที่เอ่อมีคุณภาพกันที่นี่ได้นะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆนะครับผม
ครับ
อยากดูดีนะฮะ เชิญที่ Beauty Max Store ของเรานะฮะขอเสียงปรบมือให้กับหมากปริญด้วยครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังอยู่บนเวทีนะฮะ
ถ่ายรูปต่อ
ถ่ายรูปต่อกับ
ถ่ายรูปดีกว่าเออ
ผู้บริหารของเรา นะในลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญคุณปราณีด่านชัยวิโรจน์ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันครับเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งฮะ
ใช่ ครับ ขอเรียนเชิญคุณชนะภาพพระโอสถอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณนพฉัตรลาภวิเศษด้วยอ่าลาภวิเศษกสิกิจนะครับบนเวทีครับ
พอเดชากาดโอสถนะฮะ และคุณดวงนภากาดโอสถกรรมการผู้จัดการบริษัท The Princess Group ฮะ
ครับ
รวมถึงนะคุณประพรด่านชัยวิโรธผู้ช่วยกรรมการอำนวยการ
ครับ
ayuttaya citipark นะฮะ
ครับ คุณประภาวีด่านชัยวิโรจน์.